สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราวันนี้นะคะ คุณ Kru thungmay จะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องประเทศเวียดนามค่ะ ประเทศเวียดนามนะคะ เป็นหนึ่งในประเทศอาเซียนนะคะ มีเมืองหลวงชื่อว่ากรุงฮานอยค่ะ มีดอกบัวเป็นดอกไม้ประจำชาตินะคะ แล้วก็มีคำกล่าวทักทายคำว่า ซินเจ้า แปลว่าสวัสดีนั่นเองนะคะ และมีแผนที่ธงชาติ และชุดประจำชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างไปจากประเทศอื่นนั่นเองค่ะ ช่วงมาทดสอบความจำกันเถอะ วันนี้นะคะ คุณ Kru thungmay ก็มีธงประจำชาตินะคะ และดอกไม้ประจำชาตินะคะ มาให้เด็กๆดู และให้เด็กๆทายกันนะคะว่าเป็นดอกไม้ประจำชาติอะไร และเป็นธงชาติของประเทศอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ประเทศแรกนะคะ ประเทศเวียดนาม ดอกไม้ประจำชาติคือดอกบัว ต่อไปค่ะ ประเทศมาเลเซีย ดอกไม้ประจำชาติคือดอกชบา ต่อไปค่ะ ประเทศสิงคโปร์ ดอกไม้ประจำชาติคือดอกกล้วยไม้ ต่อไปค่ะ ประเทศพม่าค่ะ ดอกไม้ประจำชาติคือ ดอกประดู่ค่ะ ต่อไปนะคะ ประเทศลาว ดอกไม้ประจำชาติคือ ดอกลีลาวดีค่ะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายเลย ประเทศอะไรคะเด็กๆ ประเทศไทยค่ะ ดอกไม้ประจำชาติคือ ดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ คำศัพท์ประจำวัน เวียดนาม เวียดนาม แปลว่าประเทศเวียดนาม อีกครั้งนะคะเด็กๆ เวียดนาม เวียดนาม แปลว่าประเทศเวียดนามค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมกลุ่มใหญ่เรื่องประเทศเวียดนามนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เรามาพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปหน่วยต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ